หมอประเภทหลุดออกมาจากโรงพยาบาลศรีธัญญาทำไมกูต้องฟังมึง ถ้าเป็นมึงเป็นหมอจริงกูจะฟังแต่นี่มึงเป็นหมออะไรหมอโรงพยาบาลจิตเวช แล้วไม่ได้กูเกิดมากูไม่เคยเห็นหมอรักษาคนทาง TikTok กูเห็นแต่พวกมึงนี่แหละ รักษาทาง TikTok สรุปกูป่วยหรือมึงป่วย มึงกำลังคิดเองหลงเองหลงผิดคิดว่าเป็นหมอถอดชุดกาวออกจอนก้า กรุณาถอดชุดกาวออกนิดน้องเนาะ กูว่ามึงกำลังเมาชุดตัวเอง เมากาว ถอดชุดออกก่อนจ้า ขายเสื้ออะไรครับกูจะใส่เสื้อกาวหมอแล้วเนี่ยตอนเนี้ย กูว่ากูจะอยากขายเครื่องกาวหมอแล้วกูจะตัดตัดส่งไปให้อีพวกนี้หน่อยเนี่ยอีพวกหมอเนี่ย หมอที่สอนคนใน TikTok ว่าสามารถวินิจฉัยได้แค่มองหน้าก็รู้เลยว่าป่วยเป็นอะไรเนี่ย เผื่อมันจะได้เป็นหมอจริงๆกับเขาบ้าง โทสะยังระงับตัวเองไม่ได้เลยไม่ต้องยุ่งกับกูจ้ามึงไประงับโทสะมึงก่อนจ้า อาการสารแหน่เรื่องชาวบ้านก็เรียกว่าสะเรียกว่าโทสะจ้าอาการค่อนแขวะชาวบ้านก็เรียกว่าโทสะจ้ามึงยังไม่สิ้นโทสะไม่ต้องมาห้ามกูเนาะ ไปแก้ไขตัวเองก่อนไปเลิกสารแหน่เรื่องชาวบ้านได้ก่อนเข้ามาสอนกูเนาะ ทำตัวเองดีได้เมื่อไหร่ค่อยมาบอกกู แหม ไปอยู่กับอีหมอเมื่อกี้เลยจ้าไปอยู่โรงพยาบาลเดียวกันเลยหลุดมาที่เดียวกัน เดี๋ยวกูตัดเดี๋ยวกูตัดชุดกาวให้อ่าทุกคนซื้อเสื้อด้วยจ้าในตะกร้า รายได้กูจะไปตัดชุดกาวแจกหมอจ้า หมอที่หลุดออกมาเนี่ยหมอหลุดเนี่ยเดี๋ยวกูจะซื้อเสื้อกูได้จ้ากดในตะกร้าเลยเร็วๆ ซื้อเสื้อจ้ากูขายเสื้อจ้าตัดชุดกาวให้หมอจ้า ช่วยซื้อด้วยจ้า แพงเกิน ใส่เสื้อคนตายนะมึงอ่ะ มึงไม่มีปัญญาซื้อเสื้อกันหรอกเสื้อกูไม่ได้เหมาะกับมึงไปไปหารับบริจาคติดต่อสัปเหร่อนะ ติดต่อสัปเหร่อใกล้บ้านขอรับเสื้อบริจาคคนตายสักชุดหนึ่งไปใส่ไม่ต้องมาซื้อของกูเพราะของกูแพง เสื้อแพงไม่เหมาะกับมึงเสื้อมึงเหมาะกับเสื้อกับเสื้อคนตายเหมาะกับมึงกูแนะนำ ซื้อของในตะกร้าได้เลยจ้าทุกคน อืม อ่าเทพเมคาอัคคี เทพเมคาอัคคีขออนุญาตลาเทพก่อนนะจ๊ะเพราะว่ามึงไม่ฟังกฎกติกาพิมพ์ซ้ำก๊อปวาง ขอลาเทพเมคาอัคคีอ่ะทุกคนลาเทพจ้าสาธุเทพก็เอาตัวไม่รอดนะตายคือกัน อย่าคิดว่าจะรอดนะจ๊ะมึงก็ไม่รอดจ้าเทพเมคาอัคคี กูเปลี่ยนชื่อให้ใหม่นะถ้าจะมา user ใหม่ก็เปลี่ยนจากเทพเมคาอัคคีเป็นเทพเลลาคี เทพเมคาลาคีกูตั้งชื่อให้ใหม่ครั้งหน้ามานะ เสื้อจ้าเสื้อจ้าทุกคนช่วยซื้อเสื้อด้วยจ้า นี่ไง อุ้ย ซื้อเสื้อด้วยจ้า ช่วยซื้อเสื้อในตะกร้าด้วยจ้าทุกคน ซื้อเสื้อในตะกร้าด้วยจ้า นี่จ้าเสื้อจ้าทุกคนเสื้อยืดจ้าเสื้อโปโลจ้าคนตื่นธรรมจ้าเสื้อจ้า สามารถซื้อเสื้อได้เลยจ้าเสื้อยืดคนตื่นธรรมเสื้อโปโลคนตื่นธรรมเสื้อโปโลจะเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านในจะออกลื่นๆสวยๆจะไม่ใช่ลื่นแบบลื่นเงานะหมายความว่ามันเป็นผ้าเนื้อ texture มันเป็นลื่นๆสวยเงาๆสะอาดตาแล้วก็ข้างในจะเป็นเนื้อผ้านิ่มๆส่วนเสื้อยืดจะเป็นผ้า cotton ร้อย เป็นผ้านิ่มๆสวยมากสกรีนก็สวยเสื้อก็สวยจ้าสามารถซื้อได้เลยจ้าในตะกร้าจ้าทุกคนอุดหนุนด้วยจ้า เกียรติบุพการีค่ะเขาล่วงละเมิดทางเพศ เราตอนนี้เขาแก่ป่วย เราไม่อยากดูแลเลี้ยงดูสับสน ไม่เป็นไรเลี้ยงไปเถอะอย่างไรเขาก็ทำหน้าที่ถึงเขาจะทำเลวทำชั่วกับเรา ถือว่าเมตตาสงสารเขาไปให้อภัย ให้อภัยซะนั่นเป็นบุญมหาทานชั้นเลิศ ให้อภัยไปมึงทำบุญครั้งใหญ่ ถ้ามึงผ่านตัวนี้ได้ชีวิตมึงจะกระโดดมีความสุข ซื้อเสื้อในตะกร้านะ กดในตะกร้าได้เลยจ้า แจ้งราคาด้วยอย่ามัวแต่ขายเสื้อแจ้งราคาด้วยราคากดในตะกร้าเลยจ้าเลิกโง่สักทีเนาะ เดี๋ยวนี้เขาทำระบบมาให้มึงกดในตะกร้าปุ๊บมึงดูเสื้อปุ๊บมึงเลือกปุ๊บเนี่ยทำทุกอย่างธุรกรรมมันจะขึ้นราคาเลยจ้าเดี๋ยวนี้เขาไม่จำเป็นต้องพูดราคาให้มึงฟังแล้วจะเลิกโง่สักทีนะ เกิดมาไม่เคยช้อปปิ้งออนไลน์เหรอเดินแต่ตลาดนัดมือสองเหรอมึงเนี่ย ฮะ โง่แล้วอวดฉลาดอีกนะ ใน TikTok เขาไม่มีใครก็บอกบอกราคากันจ้ามึงแค่กดตะกร้ามึงก็รู้แล้วว่าราคาเท่าไหร่ แหกตาดูสิจะเขามีป้ายราคาติดไปให้ อย่าว่าลูกค้ากูด่าหมดนะกูไม่สนใจใครทั้งนั้นอ่ะ ซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไสหัวกระบาลออกไปไม่ต้องมาอยู่รอ กูพอใจในการขายกูขายกูไม่พอใจในการขายกูก็ไม่ขาย รับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อ แค่นั้นแหละ กูด่าหมดอ่ะตั้งแต่ต้นยันจบกูด่าตั้งด่าไม่เลิกอ่ะเสื้อจ้าทุกคนเสื้อจ้าทุกคนจ้าซื้อเสื้อด้วยนะจ้า เสื้อโปโลคนตื่นทำจ้าทุกคนเสื้อยืดจ้า ต้องพูดดีๆกับลูกค้าจ้าแล้วช่วยซื้อเสื้อหน่อยเนาะ เสื้อโปโลสีขาวสีดำจ้า ทำจากโพลีเอสเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ เสื้อยืดทำจากผ้าคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สีขาวสีดำจ้า กระเป๋าก็มีนะจ๊ะทุกคน ซื้อกระเป๋าผ้าคนตื่นทำเป็นกระเป๋าผ้ากระสอบสามารถซื้อได้เลยจ้า มีตัวสิบบาทไหมคะวัดสวนแก้วจ้า ติดต่อวัดสวนแก้วเลยจ้าตัวละสิบบาทโซนสินค้ามือสองจ้า เชิญจ้าด้านนู้นจ้า สารรูปไม่น่าไปว่าคนอื่น จ้า ประชดเก่งระวังไม่มีลูกค้านะครับจ้าไม่ต้องกังวลแทนกูจ้า คนที่ซื้อของกูเขารู้จักกูดีจะว่ากูขายของแบบไหน คนที่ไม่ซื้อของคือกูคนที่มันเกลียดกูคนเกลียดกูไม่ซื้อของกูอยู่แล้วจ้า สารแหน่เก่ง กรุณาอย่าก๊อปวางนะจ๊ะ มึงกระเด็นนะ ช่องคุณแพรรี่ กำลังเดือดเลยครับเดือดเรื่องอะไรอีกอะ มีประเด็นอะไรกันอีก ทำไมอะช่องคุณแพรรี่มีอะไรอะ เรื่องพระ เรื่องพระทำไมอะ หนูก็ไม่รู้อ้าว พูดเรื่องพระทำพิธีกรรม เรื่องพระทำพิธีกรรมอะไรอ่ะ เรื่องพระตั้งโต๊ะหมู่ไม่มีพระพุทธรูป คืออะไรวะพระตั้งโต๊ะหมู่ไม่มีพระพุทธรูปแล้วยังไงอ่ะ เรื่องบูชาวัตถุมงคล เรื่องบูชาวัตถุมงคลมีเรื่องอะไรกันอีกวะเนี่ยงง เรื่องเสพเมถุนสรุปเรื่องไหนกันแน่เนี่ยกูงงไปหมดแล้ว อีกคนกลุ่มหนึ่งบอกพระเสพเมถุนอีกคนกลุ่มหนึ่งบอกเครื่องรางของขลังตั้งโต๊ะหมู่แต่มีหัวโขนอะไรก็ไม่รู้ เรื่องเดียวกันไหมเนี่ย แอบแซบ เสพเมถุน อ๋อมีหลายเรื่อง เรื่องของเขา อ่าไม่ใช่เรื่องของกูใช่ไหมเนี่ยแล้วมึงมาถามกูทำไมล่ะ เป็นเจ้าวาด swinging กูเห็นข่าวอยู่ว่าพระ swinging แต่กูไม่รู้รายละเอียดกูรู้แค่ว่ามัน swinging แต่ไม่รู้รายละเอียดว่ากิ้งขนาดไหน เด็กอายุสิบสามกับสิบแปด เสพยาในวัด กูไม่รู้เรื่องอะไรก็ไม่รู้ พระพยอมก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหรออืม เสื้อวันนี้ขายไม่ได้เลยขายได้น้อยมาก อ่ะเดี๋ยวจะไปละ ไม่ไหวแล้วเหนื่อย เดี๋ยวไปอาบน้ำอาบท่าก่อน เดี๋ยวถ้าอารมณ์ดี อาจจะ อาจจะมาไลฟ์สดอีกรอบนึงแต่อาจจะเป็นขึ้นใหม่ ช่วงนี้กูแบบร่างกายกูอยากปะทะกับชาวบ้านไปหมด เผื่อมีใครมาพุทโธกับกูอีก กูอยากฟาด ขอไปอาบน้ำ ถ้าว่ามีเรี่ยวแรง ก็เดี๋ยวจะไลฟ์ต่ออาจจะไลฟ์แบบช่องเดียวนะ TikTok ช่องเดียวนะช่องอื่นคงไม่ได้ไลฟ์นะ กูก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเขาเลยช่วงนี้ เค เค กับคุณแพรรี่ คุยอะไรกูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรื่องอะไรเนี่ยไปคุยอะไรกัน เขาไม่ได้เชิญกูกูจะไปทำอะไรล่ะ ถ้าเขาเชิญกูกูจะไปนั่งคุยด้วยไม่งั้นเดี๋ยวก็หาว่ากูสารแหน่เรื่องชาวบ้าน กูจะไปตรงไหนต้องเชิญกูไปนะ เรียกกูไปให้กูไปข้าวกูจะไปจู่ๆกูไปเองไปขอขอขึ้นหน่อยก็สารแหน่สิ แล้วไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรด้วยจริงๆประเด็นพวกเนี้ย ประเด็นพระประเด็นเจ้าอะไรเนี่ยแบบ หลายอย่างหลายเรื่อง มัน สังคมมันเลวทรามฟอนเฟเป็นเรื่องปกติพระธรรม เมถุนเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ทำกันมาตามเหตุตามปัจจัยเราก็อยู่ของเราไป อย่าไปคิดว่าศาสนามันเสื่อม ศาสนามันเสื่อมมันเสื่อมที่ใจคน มันเสื่อมที่ใจคนมันไม่ได้เสื่อมที่เราเอ้ยมันไม่ได้เสื่อมที่ใคร อย่างวันนี้อาจารย์คุยกับพระอาจารย์สนทศบอกว่าศาสนามันเสื่อมมันเสื่อมเพราะใจคน ศาสนามันเสื่อมเนี่ยมันเสื่อมตั้งแต่ตัวเราเพราะเรามีราคะโทสะโมหะมาก เออแต่ในกลุ่มเราดีนะข่าวโด่งดังขนาดนี้แต่ไม่มีใครมาตั้งคำถามอาจารย์เรื่องนี้เลยนะ อาจารย์เพิ่งเห็นเนี่ย ตั้งแต่มีคนบอกว่าจะออกไปดูคนแพรรี่ก่อนว่ากำลังเดือดเนี่ย เนี่ยกูเพิ่งเห็นมาเนี่ย กูนี่เห็นข่าวตั้งแต่เมื่อเช้ามารู้สึกถ้าจำไม่ผิดนะแต่เห็นแบบผ่านๆอ่ะ เห็นแค่ว่า เสพเมถุน แต่วันเนี้ยไม่มีใครพูดเรื่องนี้เลยไม่มีใครเอาประเด็นนี้มาถามว่าใช้ได้เว้ย แสดงว่าเริ่มตื่นกันแล้ว ไม่ต้องให้กูด่าเยอะ ดีมากเลยเริ่มตื่น วันนี้ไม่มีแรงบันดาลใจในการขายเสื้อ กูเหนื่อย วันนี้รู้สึกเหนื่อย มันรู้สึกเหนื่อยตั้งแต่ตอนช่วงก่อนฝนตกแล้วมันรู้สึกเหนื่อยแล้วล้า อาจารย์ไปก่อน ประมาณสองทุ่มอาจจะมาไลฟ์สดอีกอีกแป๊บหนึ่งอาจจะไลฟ์สดสักครึ่งชั่วโมง อาจจะนะถ้าเจอก็เจอไม่เจอก็ไม่เจอ ตอนนี้ระหว่างนี้ก็ไปซื้อของกันก่อน เดี๋ยวตอนสองทุ่มสองทุ่มสองทุ่มครึ่งอาจจะ มีประเด็นเรื่องพระก็ได้นะไม่แน่ แต่กูไม่ไม่เห็นมีประเด็นอะไรกูก็เลยไม่ได้พูดอะไรไม่เห็นมีใครมาถามอะไรก็เลยไม่ได้พูดแต่ถ้ามีคนถามก็จะพูด อ่ะไปแล้วขอตัวอนุโมทนาทุกคนด้วยนะ อ่ะใครจะร่วมบุญนะ อย่าลืมนะพระป่าคนตื่นธรรม เพื่อเด็กทุนการศึกษาเด็กยากไร้วัดสวนแก้วนะ เราทอดพระป่าให้กับวัดสวนแก้วพระพยอมท่านจะเอาไปแจกทุนการศึกษาเด็กยากไร้บนดอย ที่มาทำงานอยู่กับท่านช่วงปิดเทอมแล้วกำลังจะกลับไปบนดอย จะแจกทุนการศึกษาเด็กยากไร้พวกนี้ ใครต้องการร่วมบุญไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุตามที่เขาปักหมุดโพสต์ไว้เลย ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U ทุกคนสามารถร่วมบุญได้ตามกำลังทรัพย์ของตน มีมากก็มากให้มากมีน้อยก็ทำน้อยตามเหตุตามปัจจัยตามกำลังทรัพย์ที่มีของตน โอเคนะ เข้าไปแล้วจะมีเมนูให้กดนะกดเมนูได้เลย ชื่อบัญชีธนาคารอาจารย์เองณัฐพลบุญสา ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย